สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสรัญญาสุทธิสุคนนะคะ สำหรับการใช้ระบบ Moodle นะคะ หรือ T U P R B dot com นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการราชบุรีนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สองนะคะ มีความสอดคล้องกับ ประเด็นท้าทายอย่างไรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ระบบ Moodle นะคะ หรือ T U P R B dot com นะคะ ได้นำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก็มีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาดูขั้นตอนกันนะคะ เข้าที่ T U P R B dot com นะคะ พอเข้ามาจะเจอแผงควบคุมนะคะ ในส่วนของแผงควบคุมนี้คุณครูสามารถลงรายละเอียดต่างๆได้ดังนี้เลยนะคะ อย่างเช่นวิชาที่เรียนนะคะ วิชาต่างๆ อย่างนี้ก็จะมีวิชาการขยายพันธุ์พืชนะคะ การบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ รวมถึงวิชาหลักการขายเบื้องต้นนะคะ คุณครูทุกท่านสามารถมาลงในส่วนของรายละเอียดไว้ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีหน่วยการเรียนรู้นะคะ สืบศิลปศาสตร์การจัดโต๊ะอาหารนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะสามารถลง ผลงานนักเรียนได้นะคะ
ตอน การเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการจัดแต่งจานอาหาร อันนี้เป็นคลิปการสอนนะคะ สามารถนำมาลงไว้เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มสองนะคะ คลิปการสอนเรื่องการจัดแต่งจานอาหารนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการจัดแต่งจานให้สวยงาม โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้เรื่องการจัดแต่งจานอาหารนะคะ สอง นักเรียนอธิบายการจัดแต่งจานอาหารได้นะคะ และสาม นักเรียน
และนี่เป็นแบบทดสอบนะคะ ที่คุณครูสามารถนำแบบทดสอบมาใส่เพิ่มเติมไว้ให้ได้นะคะ สำหรับนักเรียนที่เข้ามาทำการสอบแล้วก็ประเมินผลตนเองนะคะ ได้รู้คะแนนตัวเองเลยนะคะ ว่าได้เป็นคะแนนเท่าไหร่นะคะ ทาง คะแนนของนักเรียนนะคะ ก็จะออกมาเป็นกราฟดังนี้เลยนะคะ ทำให้รู้ อัตรานะคะ ร้อยละเท่าไหร่ที่นักเรียนได้ทำข้อสอบนะคะ ได้กี่คะแนน และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันนางสรัญญาสุทธิสุคนนะคะ ขอนำระบบ Moodle นะคะ มาใช้กับนักเรียนนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นท้าทายนะคะ แล้วก็ ผู้เรียนเรียนดีอย่างมีความสุขค่ะ ขอขอบคุณค่ะ